大家好สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะบนใบหน้า เราไปเริ่มเรียนกันเลย คำศัพท์แรกคำว่า โถ โถ หัวหรือศีรษะ คำศัพท์ต่อไปคำว่าโถฝ่าโถฝ่าแปลว่าเส้นผม คำศัพท์ต่อไปเหยียนจิ้งเหยียนจิ้งแปลว่าดวงตา คำศัพท์ต่อไปคำว่าปีจื่อปีจื่อแปลว่าจมูกนะคะ คำศัพท์ต่อไปคำว่าเอ๋อตัวเอ๋อตัวเอ๋อตัวแปลว่าหู คำศัพท์สุดท้ายคำว่าโข โขหรือจุ๋ยแปลว่าปาก ตามที่เราได้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะบนใบหน้าไปแล้วนั้น คุณครูก็จะมีคำถามถามนักเรียนนะคะคำถามแรก第一个问题ถามว่าอวัยวะใดมีไว้สำหรับการมองเห็น一口一口二眼睛二眼睛第二个问题คำถามข้อที่สองนะคะ第二个问题อวัยวะใดมีไว้สำหรับการฟัง一耳朵二头一耳朵二头第三个问题คำถามข้อที่สามนะคะอวัยวะใดมีไว้หายใจและดมกลิ่น一头发二鼻子一头发二鼻子第四个问题คำถามข้อที่สี่นะคะอวัยวะใดใช้สำหรับการพูดสื่อสาร一口二头一口二头คำถามข้อที่ห้า第五个问题อวัยวะใดที่เรายังไม่เคยได้เรียน一手二头发一手二头发วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า再见。